สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับ กับเช้าวันที่ 10ครับ เป็นวันศุกร์ที่ 10ครับพี่น้องครับ 10 มีนาคมครับ บ่าวตึงก็มีงัวโคมแม่ลูกครับ เปิดราคาหน้าคอกครับ 39,000 คือเก่าคือเดิมครับ รอเจ้าของอยู่เด้อครับเด้อ รอเจ้าของอยู่ครับ โคมนี้ครับ งัวสดแฮงครับ โคมนี้ครับ เพิ่งได้ลูกสองตัวครับพี่น้องครับ งัวเป็นตาเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับ 39,000 ครับ ไผสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ ราคาหน้าคอกครับ 39,000 ครับ นอกนั้นเป็นค่าจัดส่งครับพี่น้องครับ โลละ 15 บาทครับ งัวเชื่องๆครับ โคมนี้ครับ เลี้ยงง่ายๆครับ แม่ท้ายสูง 130 ครับ ลูกสาวกำลังเป็นตาฮักครับพี่น้องครับ เพศดำสนิทเลยครับ ลูกสาวครับ บรรยากาศภายในคอกครับ ขี้ดื้อหน่อยครับ จอมซนครับนี่ครับ จับได้บายได้ครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ ใครสนใจโทรมาได้ครับพี่น้องครับ 39,000 ครับ ราคาหน้าคอกครับ ราคาเบาๆครับ โคมนี้ครับ งัวเป็นตาเลี้ยงครับ เอาไปเป็นหมู่เด็กน้อยนะครับ จับได้บายได้ครับ งัวลูกสองครับ แม่เล็บดีครับ เล็บดี คอขาดีครับ ประกันทกถอนครับพี่น้องครับ สนใจก็ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เชื่องๆครับ โคมนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สายเข้าแล้วครับ สวัสดีครับผม